Eucerin pH 5 Facial Cleanser เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่าย ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ผิวจึงสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นและอุ้มน้ำได้อย่างเต็มที่ ผิวสุขภาพดีขึ้น ไม่ไวต่อการแพ้และการระคายเคือง สูตร 0% สารที่อาจก่อการระคายเคือง ปราศจากสบู่ พาราเบน น้ำหอม และก็แอลกอฮอล์ Non-comedogenic ไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน pH Balance System ไม่เพียงแต่ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน แต่ยังช่วยปรับสมดุลสภาพแวดล้อมในเซลล์ผิว เพื่อเสริมเกราะปกป้องผิว ผิวจึงไม่ไวต่อปัจจัยกระตุ้นต่างๆ เช่น ฝุ่น ควัน มลภาวะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ผิวบอบบางแพ้ง่าย ก็ลองใช้ Eucerin pH 5 ดู